สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไปกันใหญ่แล้ว สงกรานต์เดือด โพสต์ฟาดปม แมท พก ลั่นไปกันใหญ่แล้ว เป็นเรื่องราวใหญ่โตในวงการบันเทิง เมื่อตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภา ดูเหมือนจะอกหัก ก่อนข่าวลือถูกปล่อยเป็นละลอกว่า นางเอกจับมือพก จนเป็นเหตุ จนไฮโซหนุ่มออกมาประกาศว่าเลิกกันแล้ว อย่าเอาคนอื่นมาเกี่ยว ไม่เคยมีมือที่สาม รักและให้เกียรติมาตลอด จนสาวแมทภีรนีย์ออกมารับหลังถูกพาดพิงอย่างหนักว่า ได้โทรไปขอโทษอ้ำแล้ว ส่วนที่จับมือกันนั้นเป็นเหมือนพี่น้อง ไม่ได้คิดอะไรเกินเลย บริสุทธิ์ใจทุกอย่าง แต่ก็ไม่วายที่เรื่องเหมือนจะไม่จบอีก เพราะพี่เอสุภชัยผู้จัดการของอ้ำพัชราภา ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีคนเล่าให้ฟังว่ามีการจูงมือเข้าร้าน เข้าห้องน้ำ แม้จะเลิกไปแล้ว สามสัปดาห์ แต่เร็วไปไหม ล่าสุดสงกรานต์เตชะณรงค์ออกมาโพสต์สตอรี่ว่า ไปกันใหญ่แล้ว ข่าวไม่ได้มีอะไรเลยครับ น้องๆ เขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับ งานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงแบบสวยงามซะแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ